ไปฟ้องเห็นหรือยังคะนู่นนี่นั่น ไร้สาระมโนสาเล่ลกลงลกศาลลกลงพักสั่งฟ้องก็ไม่ได้มันมโนสาเล่ไม่ได้เป็นการบิดบงบิดเบือนบิดบ่อเลยหรอกมึงยังพูดด่าคนอื่นเขาไปด้วยถ้าเกิดคนอื่นเขาจะฟาดมึงมั่งจะเป็นอะไรไปล่ะ ก็แฟร์ประมาณนั้นแหละฉันไม่เคยสนใจว่าใครจะด่าฉันใครจะรักฉันใครจะเกลียดฉันใครจะชังฉันฉันไม่ได้สนใจฉันสนใจเฉพาะใครชังชาติกูด่าแล้วพวกมึงเนี่ยช่องหาอะไรก็ตามแต่ไม่เลิกไอ้ไม่ถ้ามึงไม่เลิกเอาอีหน้าช้อนไปออกทีวีกูจะด่าช่องมึงกูจะด่าพิธีกรมึง กูจะด่าแม่งเลยมึงไม่ต้องเอากูไปออกกูจะนั่งด่ามึงอยู่ที่บ้านนี่แหละ รายการหาอะไรก็ตามแต่วันๆเอาแต่อีหน้าช้อนไปออก ความรู้ไม่มีอาชีพไม่มีหาอีสถานีโทรทัศน์ทั้งหลายมึงเอาคนที่ด่าสถาบันคนทำร้ายในหลวงรัชกาลที่9ไปนั่งออกรายการทีวีอยู่นั่นพวกมึงคิดอะไรรายการทีวีไอ้โทรทัศน์พัดลมทั้งหลายอ่ะมึงรู้ไหมมันโดนคดีอะไรที่มันไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยมันโดนคดีด่าในหลวงรัชกาลที่9เว้ย การที่พวกมึงมีชีวิตหลับๆตื่นๆมีงานทำบ้างไม่มีงานทำบ้างกินก็อิ่มอยู่ก็อุ่นสุขแสนสบายอยู่ทุกวันนี้ก็ใช่เพราะว่าทหารเหรอทหารนั่นแหละเขาไปรบเนี่ยรักษาผืนแผ่นดินให้พวกมึงให้พวกมึงเนี่ยมานั่งดิ้นกระเดวกระเดวด่าเขาอยู่อย่างนี้ไงเข้าใจไหมอีควายอีหน้าช้อนเพราะการเสียสละของทหารที่เขาไปขาขาดตับขาดม้ามขาดไปตุยบนสนามรบพ่อแม่เขาร้องไห้เข้าใจยังเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ รอดอก็ไม่เรียนทหารเกณฑ์ก็หนีไปงานศพชาวบ้านเสือกไปตักแกงกลับบ้านให้เมียแดกนั่งอยู่ในสภาเสือกด่าแต่ทหารบั่นทอนแต่ความมั่นคงชาติเพราะฉะนั้นคนอย่างพวกมึงอ่ะขนาดข้าวแดงแกงร้อนแผ่นดินเนี่ยมึงยังไม่สำเนียกเลยมึงจะไปสำเนียกได้ยังไงคนที่เสียสละให้พวกมึงอ่ะเกิดอีกกี่ชาติมึงก็ไม่เคยสำเนียกอีคางช้อนอีห่าหน้าอย่างกระช้อนออกทีวีอยู่ได้อีเด็กเปรต คุณมอลลี่เห็นคลิปอีเหม็นมันด่าด็อกเตอร์หรือยังคะคลิปอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้สนใจหรอกใครจะเขาด่าฉันไม่เคยสนใจว่าใครจะด่าฉันใครจะรักฉันใครจะเกลียดฉันใครจะชังฉันฉันไม่ได้สนใจฉันสนใจเฉพาะใครชังชาติกูด่า ฉันไม่สนใจว่าใครจะด่าฉันเธอเข้าใจไหมเธอไม่ต้องเอามาฟ้องฉันหรอกเธอจะนั่งด่าฉันฉันก็ไม่ได้สนใจใครจะนั่งด่าฉันฉันก็ไม่สนใจฉันสนใจเฉพาะอีคนชังชาติคนด่าชาติเรื่องนี้กูสนใจใครด่าชาติมึงบอกกูเดี๋ยวกูจะด่ามันใครชังชาติมึงบอกกูกูจะด่ามันกูจะชังมันแต่ใครชังฉันใครด่าฉันฉันไม่ได้สนใจ ฉันไม่สนใจ Who cares ไม่แคร์อันใด เข้าใจไหมคะฉันไม่แคร์ ฉันแคร์เฉพาะไอ้พวกชังชาติ มีคนทักฉันวันก่อน บอกว่าดร.มัลลิกาคือมือปราบอีหน้าช้อน กูก็งงว่าอีหน้าช้อนคืออะไรวะกูงงก็อีหน้าช้อนไงอ่ะอีหน้าช้อนคืออะไรกูงงมึงพูดอะไรอีหน้าช้อนมึงด่ากูหรือไง อีหน้าช้อนไงดร.มัลลิกาอีหน้าช้อน อ๋อ หมายถึงฉันพูดไปอ๋อ ฉันพูดอะไรไปฉันก็ลืมหมดแล้ววันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโทรศัพท์มาหาฉันพอฉันรับสายปุ๊บหัวเราะใส่ฉันกูบอก กูก็นึกในใจว่าคุณเป็นใครคุณมารับพอได้ยินเสียงมาดร.มัลลิกาปุ๊บหัวเราะก่อนอ่ะคุณเป็นใครแค่ได้ยินเสียงดร.มัลลิกากูรับสายฮัลโหล มันหัวเราะก่อนเลยอ๋อไอเราก็เกือบจะด่าไปแล้วปรากฏดีที่กูตั้งสตินิดนึงนับ1 ถึง 3 1 2 3เขาก็รายงานตัวอ๋อกูจำเสียงไม่ได้อ๋อโอเคค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโทรมาหาฉัน แล้วก็หัวเราะหลังจากที่ ฉันรับสายทันทีท่านก็หัวเราะทันทีแล้วก็พูดมาคำว่าพี่คิดตั้งนานเลย ว่าอีเด็กเวรนั่นน่ะมันหน้าเหมือนอะไรพี่ไม่เคยเห็นว่ามันสวยแต่พี่งงว่าทำไมคนอื่นไอ้พวกเด็กเสื้อส้มจึงไปชมว่ามันสวยมันสวยใส่ชุดอะไรก็สวยนะเป็นนางแบบไปเดินพรมแดงพรมด่างก็สวยมันสวยตรงไหนพี่ก็นึกไม่ออกว่าเขาสวยเหมือนใครอ๋อ พอดร.มัลลิกาพูดว่าอีหน้าช้อนเท่านั้นแหละอ๋อเหมือนช้อนนี่เองโทษครับศึกภายในประเทศเราน่ากลัวไหมครับ มึงไม่ต้องไปสนใจศึกภายในประเทศ วันนี้ทุกคนต้องสามัคคีกันทุกหมู่เหล่าเสร็จแล้วเอาเขมรให้อยู่หมัดก่อนพอชนะศึกเขมรเมื่อไหร่ค่อยนับพวกเราภายในค่อยนัดตบกันหน้าเซเว่นโอเคนะคะตอนนี้กูจะไม่ทะเลาะกับใครอีช้อนอีตะหลิวอีทัพพีอะไรกูก็จะไม่ทะเลาะด้วยอีช้อนอีหน้าช้อนอีหน้าตะหลิวอีหน้าทัพพีกูก็จะไม่ทะเลาะด้วย คือวันนี้กูเอาเขมรให้อยู่ก่อนกูเป็นกองเชียร์ทหารลุ้นให้พี่ๆทหารห้ามตุยห้ามอะไรนะคะเสร็จแล้วเอาเขมรให้อยู่หมัดพอเอาเขมรอยู่หมัดปุ๊บพวกมึงเนี่ยมาเจอกูหน้าเซเว่นมึงมาเลยมึงมาเลยนัดตบกันหน้าเซเว่นได้เลยพวกมึงอ่ะกูบอกเลยแต่ตอนนี้เราต้องสามัคคีกันก่อนมึงเข้าใจไหมวันก่อนฉันไปเจอทหารมาเพื่อนฉันเป็นทหารมึงไม่ต้องห่วงหรอกพ่อกูไม่ได้เป็นทหารน้องกูไม่ได้เป็นทหารแต่เพื่อนกูเป็นทหารหลายคนแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีแบบอาร์มของทหารกัมพูชามึงเข้าใจปะอาร์มที่ติดอยู่ตรงหน้าอกเนี่ยมันไม่ใช่มีมันไม่ใช่ว่าใครๆก็จะมีได้ ทหารแต่ละนายเขาจะมีอาร์มติดหน่วยติดแขนติดหน้าอกอ่ะ ได้คนมีคนละอันคนละอันน่ะยศบ้างบาไหล แล้วทีนี้เวลายามศึกสงครามเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือล็อกเก็ตที่ห้อยคอ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้ล็อกเก็ตห้อยคอเขาใช้อาร์มที่ติดหน่วยติดตรงหนังเสื้อพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเวลาใครตุยเนี่ยเราต้องเก็บแต้มนับแต้มว่ามึงอ่ะตะลึงบึ้งไปกี่คนหน่วยนี้ตะลึงบึ้งหน่วยนี้มึงต้องไปเก็บด้วย ก็ส่วนใหญ่เวลาเก็บเนี่ยเขาก็จะเก็บ ไอ้ปลอกคอมันมาดึงสร้อยออกมาอีพวกทหารเขมรมันก็จะมีไม่มีอย่างอื่นนอกจากมีสร้อยหางช้าง มีหางช้างไม่รู้เอาไปจากชุรินหรือเปล่า มีสร้อยหางช้าง แม่งดึงดึงก็ออกไม่ออกมันเหนียว จากนั้นเขาก็ปาดไอเนี่ย ปาดอาร์มมันมา สรุปเลยนะ อาร์มที่ปาดมาได้เนี่ย หลายพันชิ้น แปลว่าทหารขแมร์เนี่ย ตุยโดยที่ไม่มีใครเก็บศพ แต่เราจะต้องไปเขี่ยศพมันเพื่อเก็บอาร์มเนี่ย ประมาณหลายพันชิ้น แต่ไอ้ที่ตุยโดยแหลกเหลวไปโดยที่ไปกับเก็บอาร์มไม่ได้เพราะมันอยู่ในเขตมัน เราไม่ก้าวล่วงไม่เราไม่ก้าวเข้าไปเนี่ย อันนั้นอีกเยอะมาก สรุปข้อมูลทางทหารที่ confirm ได้ตายเป็น 20,000รถถังพังไปประมาณ100คัน ทหารขแมร์ตุยประมาณ 20,000เกณฑ์มาอีกก็ตุยอีก เกณฑ์มาอีกก็ตุยอีก เกณฑ์มาอีกก็ตุยอีก กูคิดว่าคนสุดท้ายที่จะต้องนำทัพมาตะลุยบุยกับประเทศไทยน่าจะเป็นอีพลโทมาลี ทัพบกทัพเรือตำรวจ กูไม่อยากจะพูดว่าทหารพวกกูเก่งขนาดไหน ถึงแม้ทหารพวกกูขนาดโดนตัดงบประมาณไปตั้งเยอะแต่ตัดค่าข้าว ตัดค่าน้ำตัดค่างบประมาณ ตัดค่าซื้อเรือดำน้ำตัดค่านั่น ตัดค่านี่ ตัดอะไรตั้งเยอะแยะอีพวกกรรมาธิการ อีเด็กเปรตเสื้อส้ม ตัดงบประมาณทหารไป4 ปี 8 ปี ตัดไปตั้งเยอะตั้งแยะขนาดตัดแล้วนะทหารกูยังรบใจกล้าขนาดนี้มีขาสองขา วิ่งขึ้นไปตะลึงบึงตะลึงบึงตะลึงบึงโอ้ยพวกมึงถ้าเกิดมึงเห็นคลิปที่ทหารหน่วยรบพิเศษไปตะลึงบึงตะลึงบึงมึงจะร้องไห้เหมือนที่กูร้องไห้โอ้โหกล้าหาญชาญใจทหารยุคใหม่กล้าหาญมาก กล้าที่จะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงทั้งที่ตัวเองก็มีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ รักษาผืนแผ่นดิน เพื่อให้คนไทยอย่างกูอย่างพวกมึงที่นั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติอยู่เนี่ย กินหลับอยู่อย่างสบาย กินอิ่มนอนหลับมีเสรีภาพ มีพลาดอนภาพ มีอิสระมีทุกอย่างมีทุกอย่างมีรถมีบ้าน มีเงินเก็บมีโรงเรียน มีเหล้ากินมียาปาปิ้ง มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อย่างสบาย พวกมึงคนไทยทุกคน มึงรู้ไหมที่มึงอยู่สบายทุกวันนี้เพราะการเสียสละของทหารที่เขาไปขาขาดตับขาดม้ามขาด ไปตุยบนสนามรบพ่อแม่เขาร้องไห้ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ ลาดอก็ไม่เรียน ทหารเกณฑ์ก็หนี ไปงานศพชาวบ้านเสือกไปตักแกงกลับบ้านให้เมียแดก นั่งอยู่ในสภาเสือกด่าแต่ทหารบั่นทอนแต่ความมั่นคงชาติ พวกมึงจะไม่รู้หรอก ว่าชีวิตที่เขาจะต้องไปเสี่ยงแขนขาดขาขาด มันจะต้องใช้หัวใจที่กล้าหาญห้าวเป้งขนาดไหน ที่จะขึ้นไปบนเนิน 350 ขึ้นไปบนเนิน 677 ที่พวกมึงแม้แต่ชัยภูมิประเทศ แผนที่มึงยังไม่เคยเปิดดูเลยอีเด็กเปรตเสื้อส้มอีกะโหลกกะลา เพราะฉะนั้นคนอย่างพวกมึงอ่ะ ขนาดข้าวแดงแกงร้อนแผ่นดินเนี่ยมึงยังไม่สำเนียกเลย มึงจะไปสำเนียกได้ยังไง คนที่เสียสละให้พวกมึงอ่ะอยากอยู่หลับตดหลับตดอย่างสบายๆเนี่ยมึงจะไปสำเนียกได้ยังไงฮะมึงไม่สำเนียกหรอก เกิดอีกกี่ชาติมึงก็ไม่เคยสำเนียกอีคางช้อน อีห่าหน้าอย่างกระช้อนออกทีวีอยู่ได้ อีเด็กเปรตและอีพวกรายการโทรทัศน์พัดลมก็ มึงหาแดกกับคนอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม ฮะ มึงถ่ายทอดมันอยู่ได้ควาย เอาไปออกอยู่นั่นแหละอาชีพก็ไม่มีหน้าที่ก็ไม่มีพรรคการเมืองก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มีท่องอยู่นั่นแหละสหประชาชาติโคตรพ่อมึงเหรอก็สหประชาชาตินั่นแหละเขาเป็นคนบอกว่าเรื่องเขมรกับประเทศไทยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้สองประเทศนั้นเขาไปคุยกันเอาเองอีง่าว อีห่า อีโปรดิวเซอร์รายการอีพิธีกรรายการมึงออกจนหน้าช้ำหมดแล้วแล้วแผ่นเสียงตกล่องด่าชาติด่าแผ่นดินด่าสถาบันให้สถานีโทรทัศน์ทั้งหลายมึงเอาคนที่ด่าสถาบันคนทำร้ายในหลวงรัชกาลที่9ไปนั่งออกรายการทีวีอยู่นั่นพวกมึงคิดอะไรพวกมึงคิดอะไรรายการทีวีไอ้โทรทัศน์พัดลมทั้งหลายอ่ะมึงรู้ไหมมันโดนคดีอะไรที่มันไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยมันโดนคดีด่าในหลวงรัชกาลที่9เว้ย เชิญมันไปออกอยู่ได้ทำไมมึงจะหมิ่นประมาทในหลวงรัชกาลที่9ไปกับอีกช่องหนึ่งใช่ไหมที่มันโดนปลดออกจากการที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองตลอดชีวิตน่ะเพราะมันหมิ่นประมาทในหลวงรัชกาลที่9อีสื่อควาย กูด่าพวกมึงนั่นแหละมึงนั่งดูมึงกูรู้มึงนั่งดูกูอยู่อีเด็กเปรตอีโปรดิวเซอร์เปรตเปรตทั้งหลายอีเด็กกะโหลกกะลาอีไม่เคยอาบน้ำร้อนอีคลอดไม่ตัดสายสะดือมึงดูประวัติศาสตร์มั่งสิแต่ละคนมันมีประวัติเป็นยังไงมึงเอาแต่คนชั่วไปครองเมืองครองจอโทรทัศน์ทีวีโทรทัศน์ ฮะกูด่ามึงนั่นแหละการไม่พูดเนี่ยเท่ากับช่วยชาติใช่สภาวะสงครามหน้าสิ่วหน้าขวานการที่มึงเนี่ยเชิญมันออกรายการเนี่ยเท่ากับไม่ปล่อยให้มันไปแช่งชาติอยู่อย่างนั้นแช่งทหารอยู่อย่างนั้นแล้วพวกมึงเนี่ยเกิดในแผ่นดินไทยไหมไอเด็กเปรตถ้ามึงอยากจะช่วยชาติเนี่ยสถานีกองทัพบกกองทัพแปลกอะไรต่างๆเนี่ยมึงเช่าสถานีกองทัพบกเขาอยู่เนี่ยแล้วมึงไม่คิดจะช่วยชาติช่วยทหารบ้างเลยเหรอเขาไปรบทัพจับศึกมึงก็ให้เขานั่งแช่งอยู่ได้ควายกูด่ามีปัญหาอะไรไหมอีห่า หน้าที่ไม่มี ตำแหน่งไม่มี พรรคการเมืองก็ไม่มี กฎหมายห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตอีเหี้ยแม่งยังออกทีวีอยู่ได้อาชีพก็ไม่มีมึงถามนี่มึงถามมันด้วยว่ามันวันๆเนี่ยมันทำอาชีพอะไรมีเงินเดือนเท่าไหร่เอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูตัวเองมึงถามมันบ้างหรือเปล่ากูไม่โทษอีคนออกหรอกกูโทษอีคนเอาไปออกนี่แหละ ไม่ต้องเชิญกูกูไม่ไปกูจะด่าของกูอย่างนี้แหละกูไม่ไปเติมเรตติ้งให้ใครหรอก เรื่องประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่มึงจะเอาอะไรมา balance เอาคนรักชาติไปนั่งพูดแข่งกับคนชังชาติแต่ขณะเดียวกันเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องยุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงรบทัพจับศึกกองทัพกองไทยกูถามว่ารบกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรมึงเชียร์ประเทศเขมรเหรออีควายรบกันระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยมึงเชียร์ประเทศลาวเหรออีควายง่ายๆขนาดฟุตบอลแข่งกัน2ประเทศมึงยังเชียร์ประเทศมึงเลยวอลเลย์บอลแข่งกัน2ประเทศมึงยังเดินเข้าสนามไปเชียร์วอลเลย์บอลไทยเลยเขารบแย่งดินแดนกันอีเปรตเสือกเชียร์มนุษยภาพมนุษยชาติมนุษยชนมนุษยสัตว์มึงอะสิน้องพี่จะบอกให้นะไอ้โปรดิวเซอร์อะไรทั้งหลายโปรดิวเซอร์โปรดิวแสงทั้งหลายอะถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ใครไม่สอนวิชาความรู้ด้านสื่อสารมวลชนให้พวกมึงอะนะถ้าผอ.สถานีมึงไม่สอนมึงในการที่จะเฮ้ยมึงไม่มีแหล่งข่าวมึงโทรหาใครไปเรื่อยใครว่างแม่งก็ไปออกแล้วพูดหาอะไรก็ไม่รู้แล้วมึงก็ control ไม่ได้เนี่ยนะกูจะบอกพวกมึงให้นะ ทักษะในการนำเสนอเนี่ยข้อมูลข่าวสารในภาวะวิกฤตในภาวะสงครามในภาวะต่างๆเนี่ยนะอย่างแรกเนี่ยมึงยึดหลักนโยบายของชาติก่อนคำว่าชาติคำว่าคุณงามความดีอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบ่งว่ามึงเอาคนชั่วกับคนดีไปนั่ง defend กันแล้วออกมาจะให้คนเลือกว่ามึงจะเลือกคนดีหรือคนชั่วเอาคนรักชาติกับคนชังชาติไปนั่งเถียงกันแล้วจะให้คนเลือกว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็แล้วแต่ท่านจะเลือกฝั่งชังชาติหรือท่านจะเลือกฝั่งที่รักชาติก็แล้วแต่อีควายตะกะปลวยถ้ามึงเลือกตั้งเนี่ยมึงเอาเนี่ยสองพรรคการเมืองไปดีเบตนโยบายกันอันนี้ถูกต้องมันต้อง balance ครึ่งต่อครึ่งแต่ขณะเดียวกันเวลามึงเนี่ยมีสงครามรบทัพจับศึกเนี่ยศัตรูอยู่ข้างหน้าประเทศไทยต้องสามัคคีกันมึงเสือกเอาคนชังชาติกับคนรักชาติไปนั่งเถียงกันอีเปรตมันไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำค่ะมันมีเฉพาะสื่อที่กลัวเปลืองงบประมาณแล้วก็จ้างเด็กฝึกงานกำลังหางานทำยังไม่มีประสบการณ์จึงไม่รู้จักแหล่งข่าวไม่รู้จักแม้กระทั่งว่าอิหน้าช้อนมีคดีหมิ่นในหลวงรัชกาลที่9และโดนออกจากวงการการเมืองไปตลอดชีวิตแม่งเชิญอยู่ได้ไม่รู้เลยอีกคนถูกเชิญเขาก็ออกกันอยู่แล้วแหละก็ออกไปอ่ะมีพื้นที่เขาก็ออกก็ไม่มีอาชีพนี่ว่างตลอดไม่มีอาชีพจ้ะอาชีพคือตะเวนออกทีวีว่างไม่มีอาชีพสื่อไม่ได้ห่วยแต่มึงเนี่ยจ้างโปรดิวเซอร์ห่วยๆไปเป็น director คุมรายการแล้วเด็กมันไม่มีแหล่งข่าวเด็กมันก็โทรมั่วไปเรื่อยใครว่างมันก็เชิญทีนี้มึงรู้หรือยังว่าพวกมึงสู้เรตติ้งอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok ไม่ได้สักช่องหนึ่งเลยเพราะอะไรกำลังจะหาแดกกันไม่ได้รายการทีวีกำลังโดนโละหมดทุกช่องเนี่ยเป็นเพราะอะไรอีสกสทชเหี้ยแม่งส้นตีนก็ไม่เคยตรวจอีกสทชนั่งแก่แดกงบประมาณผลาญภาษีไม่เคยตรวจสถานีโทรทัศน์พัดลมสักช่องหนึ่ง ตรงไหนที่กูพูดเนี่ยไม่จริง ฮะตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดมามีตรงไหนที่ไม่จริงอีห่ากูไม่ได้พูดชื่อใครนะมึงแหลมมากูตบแม่งเลย แหลมมาเลยกูเกลียดนักกูก็อุตส่าห์ให้เกียรติขนาดนี้แล้วเหี้ยแม่งพูดไม่หยุดด่าไม่หยุดบั่นทอนไม่หยุดพวกมึงก็เลิกเลิกเอาไม้ไปตามมันได้แล้วหาแหล่งข่าวคนใหม่ปั้นคนใหม่ขึ้นมา วันนี้ปฏิบัติการทั้งหมดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในการที่เรารบพร้อมกัน3เหล่าทัพอันนี้เป็นคำตอบจากบรรดาโฆษกของทางการทหารทั้งหลายเขาออกมาพูดเป็นครั้งแรกๆในประวัติศาสตร์ที่เรารบพร้อมกัน3เหล่าทัพขณะเดียวกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก ที่ได้ใช้เครื่องบินรบ3ประเทศ3สัญชาติซื้อมาจากเกาหลีสัญชาติเกาหลีซื้อมาจากสวีเดนเครื่องบินสัญชาติสวีเดน F-16 จากอเมริกาซื้อมาจากสัญชาติอเมริกา3สัญชาตินี้3เครื่องบินปรากฏใช้คำสั่งเดียวกันซึ่ง เป็นฐานปฏิบัติการทางด้านท่าอากาศยานของประเทศไทยกองทัพอากาศของไทยสุดยอด สามารถสั่งการพิกัดอย่างแม่นยำโดยสามารถบูรณาการคำสั่งนั้นพิกัดนั้น กระจายไปได้ทั้ง3เครื่องบิน เครื่องบินที่เราใช้คือ F-16 ปล่อยไข่ไดโนเสาร์อยู่เรื่อยๆ อีกอันคือกริปพินสัญชาติสวีเดน ซึ่งอันนี้บูรณาการที่สุด และปรากฏเราเนี่ย ได้โอกาสมากๆจากการสามารถแกะอากาศยานอันนี้ไปพัฒนาต่อยอดได้ เราสามารถใช้คำสั่งการที่เป็นสัญชาติของเราเองเป็นคนไทยได้ โดยที่ไม่ต้อง คือเขาเรียกว่าเครื่องบินกริปพินกับเครื่องบิน F-16 แตกต่างกันตรงที่ เครื่องบิน F-16 เราซื้อมาก่อน แล้วฝูง F-16 เนี่ยเราซื้อมาตั้งแต่นักบินฝึกใหม่ยศร้อยโทจนกระทั่งยศร้อยโทปัจจุบันยศพลเอกอ่ะมึงนึกดูบินตั้งแต่เด็กจนกระทั่งแก่นักบิน F-16 อ่ะเพราะว่า คนบิน F-16 มันบินยากมากนะแล้วเราเนี่ยเราได้การฝึกฝนจากทางอเมริกาเขาก็มาฝึกให้อะไรให้คนที่ฝึกอ่ะยศร้อยโทปัจจุบันยศพลเอกแล้วยังต้องกลับมาขับอยู่เลยอ่ะเพราะผู้เชี่ยวชาญมันจะน้อยแล้วคนขับเครื่องบิน F-16 ที่เราซื้อมาจากอเมริกา คือ เขาเรียกว่าอะไร ไอตัวกระสวยของมันอ่ะกระสุน F-16 อ่ะเวลาเราหมดอ่ะเราต้องสั่งซื้อจากอเมริกาแล้วอเมริกาห่วงเทคโนโลยีเขาไม่ต้องการให้ใครก๊อปปี้แล้วเราเนี่ยพัฒนา F-16 เนี่ยด้วยตัวเราเองเนี่ยไม่ได้นอกจากเราจะพัฒนานักบินให้เทียบเท่าชั้นกับนักบินของเขาประมาณนี้ แต่ปรากฏประเทศไทยฉลาดมาก ประธานคณะกรรมการในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยดิฉันจำไม่ได้แล้วว่าชื่อท่านอะไรยังไงนะถ้าเกิดใครเนี่ยทราบเรื่องนี้เอามาโพสต์ด้วยนะท่านน่ารักคนเหล่านั้นเนี่ย นะคืออย่างนี้ พูดตรงๆเลยนะเวลามีการซื้อพวกเครื่องบินเรือรบรถไฟเรือเมลิเกตำรวจเนี่ยมันมักจะมีสินบาทสินบน คนจะสงสัยอยู่เนืองๆแต่ปรากฏการซื้อเครื่องบินเรือรบพวกนี้เนี่ยในสมัยที่ซื้อเนี่ย เราต้องชื่นชม ท่านพลเอกพลโทอะไรก็ตามแต่ที่เป็นทหารเป็นอะไรอะนะเขาไม่ ถ้าคนสนใจสินบาทสินบนเนี่ยเขาจะซื้อซ้ำๆในยี่ห้อนั้นแต่ปรากฏว่า กองทัพไทยอ่ะเวลาซื้อของอ่ะไม่มีสินบนเพราะว่าเขาจะเอา ผลของการที่ เราจะเอามาพัฒนาต่อยอดได้อย่างไรประเทศไหนให้เทคโนโลยีเขาก็สามารถซื้อประเทศนั้นได้ปรากฏว่าประเทศสวีเดนให้เทคโนโลยีโดยขายกริปพินให้กับเราไอ้เครื่องบินกริปพินขายให้กับเราเป็นฝูงแล้วจากนั้นปุ๊บขายโดยที่ ไม่หวงเทคโนโลยีเราสามารถมา adapt apply ดัดแปลงเราจึงสามารถใช้กริปพิน แล้วก็สามารถในการที่จะใช้ F-16 และ F-16 กับกริปพินเสือกคุยกันรู้เรื่องมึงประเทศไทยถูกชื่นชมจากบรรดาสมรภูมิรบทั้งหลายอิสราเอลชื่นชมประเทศไทยตุรกีชื่นชมประเทศไทยเธอรู้ไหมเรื่องนี้ นอกจากนั้นแล้วปรากฏเกาหลีกำลังเชียร์ไทยอย่างหนักมากเหมือนเชียร์มวยเลยเพราะอะไร ประเทศไทยเอาเครื่องบินที่เราเนี่ยเคยฝึกคอปเปอร์โกลกับเกาหลีฝึกนู่นฝึกนี่มั้ง เราเอาไปจอดไว้ที่นครสวรรค์เครื่องบินนั้นเรียกว่า T50 T50 ไม่เคยออกปฏิบัติการรบตั้งแต่ซื้อมาเอาไปฝึกฝึกฝึกอย่างเดียวปรากฏเครื่องบินที่ใช้ฝึกเราเอามาลบครั้งนี้ปรากฏสอดประสานกันกับกริปพินและ F16 ปรากฏมีเครื่องบิน3สัญชาติเครื่องบินสัญชาติเกาหลีเครื่องบินสัญชาติสวีเดนเครื่องบินสัญชาติอเมริกา3สัญชาติสามารถประสานคำสั่งเดียวกันโดยใช้แผงสัญญาณจากดาวเทียมที่เราก็มีเครื่องบินอีกเครื่องหนึ่งที่ขึ้นไปอยู่บนหัวเราสูงๆจากนั้นก็กระจายพิกัดให้กับเครื่องบินทั้ง3ลำ เธอรู้ไหมระหว่างที่เธอได้ยินเสียงติ้ววิวติ้ววิวติ้ววิวตู้ติ้ววิวตะลุงตู้เห็นคลิปบ้างไม่เห็นคลิปบ้างอยู่นั่นน่ะ แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเห็นคลิปจากดาวเทียมบ้างจากอะไรบ้างแสงเขาเห็นละเอียดมากเห็นแม้กระทั่งปีกเครื่องบินเขาก็จำได้ว่าเครื่องบินนี้ T50 ของเกาหลีพอเห็นกริปพินปีกแบบนี้เหมือนเครื่องบินกระดาษพับอะสวยคือแบบมันปีกมันสวยอะเครื่องบิน F16 ปีกมันจะจากสตรองแข็งแรงพอเขาเห็นเครื่องบินปุ๊บตุลุงบึงแปลว่าเครื่องบินทั้ง3อยู่ในสมรภูมิสวีเดนก็เลยจะขายให้เราอีกฝูงหนึ่งเพราะว่าเรากลายเป็นแบบ ใช้สถานการณ์จริงรีวิวเครื่องบินจ้ะประเทศไทยได้รีวิวเครื่องบินให้กับเกาหลีใต้เกาหลีใต้เชียร์ประเทศไทยอย่างหนักมากและเกาหลีใต้ก็เกลียดขแมร์อยู่แล้วเพราะว่าขแมร์เนี่ยเอาคนเกาหลีใต้มาขังไว้แล้วก็ให้เขาไปหลอกเอาเงินพ่อเงินแม่มาเป็นโดยแก๊งสแกมเมอร์แก๊งไซเบอร์ที่อยู่ตรงเขมรปอยเป็ดจนคนขแมร์เนี่ยต้องหนีออกไปได้แล้วก็ไปฟ้องประเทศเขาประเทศเขาส่งรัฐมนตรีเขามาฟึ่ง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 เดินมาตัดเดินมาอาดอาดอาดตึงตังตึงตังตึงตังเคลียร์เอาคนกลับหมด900คน800คนเอา 3,000 กลับหมดเลยกลับเกาหลีเลยวันนี้นานาชาติในแง่ของปฏิบัติการทางกองทัพฟ้ากองทัพอากาศประเทศไทยถูกชื่นชมอย่างหนักมากจงรู้ไว้ซะด้วยนี่คือความภาคภูมิใจของการเป็นกองทัพที่มีสถานะในการรบ กองทัพที่มีสมรรถนะในการมียุทโธปกรณ์ปกป้องประเทศชาติซึ่งเป็นหลักการันตีมันเป็นเธอรู้ไหม ความมั่นคงของชาติเธอรู้ไหมประเทศไทยอ่ะและประเทศต่างๆทำไมเขาถึงต้องซื้ออาวุธทำไมต้องซื้อเรือดำน้ำทำไมต้องซื้อกริปพินทำไมต้องซื้อฝูงบินทำไมต้องซื้อ F16 ทำไมเขาไม่ตัดงบความมั่นคงอีควายไอ้พวกที่บั่นทอนตัดงบความมั่นคงตัดงบความมั่นคงอีง่าวอีสึงตึง ขนาดมึงเนี่ยม้ามของมึงมึงก็ประกันชีวิตไตของมึงมึงก็ประกันชีวิตขนาดเส้นผมของมึงมึงก็ประกันเส้นผมขนาดสาวสวยๆนางงามใสๆเนี่ยยังประกันแม้กระทั่งเต้าตะล่มอ้มของตัวเองหาเส้นผมมึงเส้นมึงมึงก็ประกันแล้วทีนี้ประเทศชาติทั้งประเทศมึงจะไม่ประกันชีวิตประเทศชาติเลยเหรออีควายประเทศทั้งประเทศขนาดชีวิตมึงชีวิตเดียวมึงจะตุยวันตุยพรุ่งกูก็ไม่รู้มึงจะเป็นเอดตุยหรือเปล่ากูก็ไม่รู้มึงก็ประกันชีวิตมึงไว้ ประเทศชาติทั้งประเทศเนี่ยมึงจะไม่มีอะไรคุ้มครองประเทศไม่มีอะไรเป็นหลักประกันชีวิตมึงเข้าใจปะชีวิตของมึงมึงซื้อประกันตั้งหมื่นเป็นมึงซื้อประกันตั้งแสนสองแสนต่อปีรถยนต์มึงเนี่ยฮะปอร์เช่นะซีวิกคันเล็กๆอีห่าซีวิก4ล้อคันเล็กๆ10ล้อเบียดก็แอดแล้วมึงก็ประกันรถยนต์ของมึงมึงก็ประกันนี่ประเทศชาติทั้งประเทศมึงจะไม่ให้ประกันชีวิตประเทศกูไว้เลยเหรอ อีห่าตัดงบอยู่นั่นแหละความมั่นคงความมั่นคงตัดอยู่นั่นแหละไม่รู้มึงจะตัดหาพระแสงขอหอกอะไรถ้ามึงอยากจะตัดงบความมั่นคงอ่ะมึงตัดงบประกันชีวิตของมึงที่สสเขามีประกันชีวิตสสอ่ะมึงตัดงบประกันชีวิตมึงดีกว่ามึงไปตัดงบค่าข้าวมึงอ่ะฮะวันละ 1,500 เนี่ยมึงแดกอะไรนักหนาเขาแดกกันมื้อละ100 200อีห่ามึงแดกมื้อละ500ควาย มึงแดกอะไรนักหนาไปตัดงบกันแดกข้าวมึงดีกว่าอีสสอ่ะ มึงไม่ต้องไปสงสัยอะไรมากงบความมั่นคงอ่ะมึงไปสงสัยงบอื่นดีกว่ามึงไปสงสัยงบเนี่ยตัดถนนหนทางทางหลวงทางลาดทางลอยทางมาตอยยอซอยหยวกมึงไปดูสงสัยงบสร้างตึกสงสัยงบลอกท่อประปาสงสัยงบเรื่องเกี่ยวกับลอกผักตับชวาตามหนองน้ำต่างๆมึงไปสงสัยงบอื่นแต่งบความมั่นคงอ่ะมึงอย่าไปสงสัยเขามากเรื่องบางเรื่องอ่ะมันก็ไม่สามารถ declare ได้ควายมึง declare ในกรรมาธิการแล้วมึงก็ไปแดกไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติในสถานทูตสวีเดนในสถานทูตอเมริกามึงก็ไปเปิดเผยให้เขาทราบหมดทำไมกูจะไม่รู้ว่ามึงเปิดเผยให้เขาทราบหมดเลยฮะไอเด็กกะโหลกกะลาไอไม่มีปัญญาไอหนีทหารไอควายอีลักแกงกลับบ้านพอไวน์เข้าปากเลยเล่าให้เขาฟังหมดเลยความลับประเทศชาติ อีห่า มึงต้องการอะไรล่ะจากประเทศชาติเสรีภาพที่มึงได้เพราะทหารไปรบและเขาตุย อิสรภาพที่มึงได้เพราะว่าทหารนั่นแหละเขาเสียสละพลาดอนภาพที่มึงได้มึงหลับตดหลับตดอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ก็รอพี่ๆทหารน้องๆทหารนั่นแหละเขาเสียสละไม่ได้เจอพ่อไม่ได้เจอแม่ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียไปนอนกลางดินกินกลางป่าอีควาย การที่พวกมึงมีชีวิต หลับๆตื่นๆมีงานทำบ้างไม่มีงานทำบ้างกินก็อิ่มอยู่ก็อุ่นสุขแสนสบายอยู่ทุกวันนี้ก็ใช่เพราะว่าทหารเหรอทหารนั่นแหละเขาไปรบเนี่ยรักษาผืนแผ่นดินให้พวกมึงให้พวกมึงเนี่ยมานั่งดิ้นกระเดวกระเดวด่าเขาอยู่อย่างนี้ไงเข้าใจไหมอีควายอีหน้าช้อน แล้วพวกมึงเนี่ยช่องหาอะไรก็ตามแต่ไม่เลิกไอ้ไม่ถ้ามึงไม่เลิกเอาอีหน้าช้อนไปออกทีวีกูจะด่าช่องมึงกูจะด่าพิธีกรมึง กูจะด่าแม่งเลยมึงไม่ต้องเอากูไปออกกูจะนั่งด่ามึงอยู่ที่บ้านนี่แหละรายการหาอะไรก็ตามแต่วันๆเอาแต่อีหน้าช้อนไปออกความรู้ไม่มีอาชีพไม่มี ความคิดไม่มีความรับผิดชอบไม่มีไม่มีหาอะไรเลยเอาไปออกอยู่นั่นแหละอีหาเอามันไปออกรายการทีวีช่องหลักให้มันด่าประเทศชาติบ้านเมืองบั่นทอนความมั่นคงอนาคตประเทศชาติอยู่นั่นน่ะ